สวัสดีครับ ก็มีคนถามเข้ามาว่าออมหรือลงทุนยังไงให้มีหุ้นถึง1 ล้านบาท หุ้นสหกรณ์นะครับ เริ่มแรกเลยก็คือ จะมีเจ้าหน้าที่ไปแนะแนวตอนนั้นไปแนะแนวที่โรงเรียนเราเป็นนักเรียนจ่าชั้น2อยู่ที่โรงเรียนอิเล็กทรอนิกส์ ก็เขาบอกว่าปันผลจากการออมเนี่ย 6-7% เราก็สมัครเลยตอนเป็นนักเรียนก็เงินเดือนประมาณ 3,000 กว่า ก็ตัดฝากเลย 2,500 เขาก็ตัดได้ผมก็เขียนใบตัดฝากเขาก็ตัดฝากให้เลย 2,500 ก็เริ่มเก็บมาปี2ชั้น2พอจบมาติดจ่าตรีผมก็มาเปลี่ยนเป็นยอดตัดฝากหุ้นนี้สพทลนะ 6,000 บาท 6,000 บาทก็เหลือเงินเดือนใช้ก็หมื่นกว่าบาทหมื่นหน่อยๆก็อยู่ได้ก็ตัดฝากมาเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จแล้วมีพี่ท่านนึงแนะนำมาว่าเอ้ยคมสันเราสามารถไปสมัครอีกสหกรณ์หนึ่งได้นะ ก็คือสคลน ผมว่าเอ้ยมันได้เหรอครับสองสหกรณ์ได้มาเพราะมันเป็นคนละเป็นสหกรณ์ภายในกับของภายนอกก็คือตัดฝากเพิ่มอีก 2,500 ก็เป็น 8,500 ก็คือตั้งใจไว้ว่าจะฝากในหุ้นเนี่ยประมาณปีละ 100,000 ก็ฝากมาเรื่อยๆฝากมาเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสได้ไปต่างประเทศไปรับเรือก็ไปตัดฝากเพิ่มขึ้นมา 13,000 14,000 หมื่นกว่าบาทจำไม่ได้ก็มาเรื่อยๆตัดฝากมาเรื่อยๆตอนนี้ก็คือครบ1 ล้านบาทเนี่ยก็คือมี1 ล้านบาทเป็นหุ้นก็ปันผลก็ปีแรกๆของสคลนก็ 8% ลดมาเหลือ 7% แล้วก็มา 6% แล้วก็ปีนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าเงินยอดเงินกู้ดอกเบี้ยเงินกู้ลดลงก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเดี๋ยวมาทำคลิปบอกว่าได้เท่าไหร่ในปีนี้ก็มันต้องใช้ความมีวินัยแล้วก็ความอดทนนะครับในการเก็บออมเก็บออมลงทุนในลักษณะหุ้นก็คือตั้งแต่เริ่มเป็นนักเรียนเลยที่ผมทำมาก็ตอนนี้ก็พอเห็นผลแล้วครับยังก็พอมีในช่วงปันผลปลายปีก็ได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาทำคลิปถัดไปให้ชมกันว่าได้ยอดเท่าไหร่แต่ละสหกรณ์ได้เท่าไหร่ก็คือรวมกันอยู่ตอนนี้ก็คือประมาณ1 ล้านบาทก็เดี๋ยวมาดูปันผลที่5 หรือ 6% แล้วแต่ก็คือลดลงเรื่อยๆเพราะว่าเขาลดลงของดอกเบี้ย เงินกู้ลดลงมันก็จะลดหลั่นลงมา มันก็จะน้อยกว่าดอกเบี้ยเงินกู้สักหน่อยก็ ถ้าใครมีวิธีการลงทุน ใน แบบไหนก็มาแชร์กันครับผม ก็ฝากไว้ครับผม ขอบคุณครับ